ให้ FC ของลุงป้า เห็นว่ามันเข้ามาปกป้องลุงป้านะครับ มันพูดในลักษณะเปิดใจนะครับ วันแรกที่มันมาเจอกับลุงป้า ว่า มันมาตรงนี้ ลักษณะที่ว่ามาจาก ส่วนกลาง คล้ายกับว่ามันเป็นตัวแทนขององค์กรของรัฐมาตรงนี้ทำเพื่อประชาชนนะครับ มันจะอ้างสร้างความสำคัญให้กับตัวเองนะครับ ว่า มาตรงนี้ ทำเพื่อประชาชนคนไทยมาลดความขัดแย้ง คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย ทางสื่อใหญ่เขาเริ่มถอยห่างจากลุงป้า แล้วก็เอาข่าว ไปบิดเบือนนะครับ ความเป็นจริงคืออย่างนี้แต่ไปเสนออีกอย่างหนึ่ง มันไปปรากฏตัวตอนนั้นนะครับ แล้วก็มันมาสร้างภาพว่า มันจะสร้างความโอบสุขให้เกิดกับที่นั่น ที่นั่นหมายถึงว่าสี่กอนะดาวอังคารนะครับ มันมองว่าต่อไปจะไม่มีภาพ ความขัดแย้งระหว่างสื่อใหญ่กับคนที่นั่นนะครับ แต่อ้าง ใช้คำพูดคำจาประมาณว่า ทำตรงนี้เพื่อประชาชนคนไทยนะครับ นั่นคือครั้งแรกเลยนะครับ เป็นการอวยตัวเอง มันสร้างภาพอวยตัวเอง ยกตัวเองให้มีความสำคัญนะครับ เข้ามาเพื่อ อย่างเงี้ย เข้ามาเพื่อ จุดประสงค์เพื่อ มีความหวังดีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ นั่นคือการเปิดตัวครั้งแรก ออกสื่อที่ว่าเป็นYouTube ที่ไลฟ์นะครับ FC ของลุงป้าก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ว่ามีไอ้คนคนนี้ เข้ามาปกป้องลุงป้า แต่หลังจากนั้น มันก็กลับออกไปนะครับ อีกประมาณ 6-7 วันนะครับ มันก็มาเปิดตัวสินค้า เปิดตัวสินค้า แล้วก็เริ่ม ทำโปรเลย ถัดไปอีก7 วันนิรนามจำได้เลยวันที่ 11 มกรา11 มิถุนายนนะครับ มันเอา บริษัทเข้ามา เพื่อ ให้ลุงป้าโปรโมทสินค้านะครับ โปร500 เซ็ตไม่เกิน 5 ชั่วโมงขายเกลี้ยงนะครับ 1,950 บาทนะครับ ขายเกลี้ยงเลย นั่นเป็นเพราะว่า มันมองแล้ว ว่า อำนาจซื้อของ FC ลุงป้านี่มากมาย FC ของลุงป้าแค่มองว่าถ้าช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนสินค้าตัวเนี้ย แล้วลุงป้าจะได้ค่าโปรโมทต่อหนึ่งรอบที่100,000 บาทมันเอาตรงนี้มาล่อ แต่ มันขายไม่ใช่แค่500เซตนั้นนะครับ มีขายผ่านทาง channel YouTube อะไรเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยเกิน 1,000 กล่องนะครับไอ้ 1,000 เซตนะครับ 1,000 เซตขาดอีก 50,000 ก็ร่วม2 ล้าน ตัดไปเฉพาะ คอมมิชชั่นของมันนะครับที่ 15% นะครับ มันก็เยอะแยะแล้วนะครับ ตกประมาณ 300,000 290,000นะครับมันกินเนื้อแต่ละหนึ่งรอบ ทุกคนลืมนึกไปว่าผลประโยชน์ตรงนี้มันได้ไปเยอะทุกคนลืมนึกไป ถูกต้องไหมครับ หลังจากนิรนามออกมาพูดโดยภาพรวมว่ามันเข้ามาอย่างไร สร้างภาพพจน์ของตัวเองอย่างไรและวิธีหากินของมันคืออะไรเนี่ย ทุกวันนี้ มันไม่มีที่ไปนะครับ FC ของลุงป้าตาสว่าง ตาสว่างความชัดเจนกับไอ้ด่างเนี่ยทุกคนไม่ไปดู ไม่ไปเพิ่มยอดซับให้ กับมันน่ะ ใจข่าวสารของมัน ถึงขั้นที่ว่าเสียงก็ไม่อยากจะได้ยินนะครับอย่าว่ามองเห็นภาพด้วยเลย แต่ว่าปรากฏการณ์ของไอ้ ของตัวหมาดำนะครับก่อนหน้านี้เงียบนะครับ ซุ่มเงียบดูท่าทีนะครับ แต่ว่าเขาก็ออกมาแฉพฤติกรรมในอดีตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมองดูแล้วว่า ไม่น่าที่จะ ไปเกาะกระแสของลุงของป้าได้แล้ว มาวันนี้นะครับชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วแสดงตัวตนว่าเป็นแก๊งเดียวกับ ไอ้มูสาชัดเจนนะครับแล้วมาเริ่มคอนเทนต์ เริ่มเล่นคอนเทนต์ว่าบ้านสี่หลังรู้กันนะครับ โจมตีลุงป้า จะประมาณว่าลุงป้าไปหลอกลวง FC นะครับมันจะเริ่มคอนเทนต์นี้นะครับ และนิรนามมองว่ามันจะร่วมมือกับ ไอ้ด่างด้วยนะครับที่จะเล่นคอนเทนต์นี้ นะครับ มันอาศัยว่าคนที่ไม่ชอบ ลุงป้าเดิมที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับจะมาเพิ่มยอดวิวให้มัน มันจะหากินอย่างนี้นะครับ FC ลุงป้าไม่เอามาแล้ว แต่มันหวังยอดวิวจากคนฝั่งโน้นที่ ไม่รัก ไม่ชอบหรือหมั่นไส้ ตัวลุงป้าเข้ามาเพิ่มยอดวิวให้มัน นะครับ นิรนามขอย้ำว่า FC ลุงป้า ทุกช่องทางนะครับที่สามารถปิดกั้น ที่จะไปเพิ่มผลประโยชน์ของไอ้เดอะแก๊งได้นะครับ ทำเถอะครับ unsub ให้หมดช่องที่เคยติดตามมันนะครับมีอยู่6-7 ช่องนะครับ ในเครือของหมาดำนะครับ กดยกเลิกการติดตามให้หมด แล้วไม่ต้องเข้าไปดู นะครับ มันก็ไปไม่ถูกไปไม่เป็นเองเลย แล้วก็ เชื่อว่า ต่อไปอย่างตัวไอ้มุสาเนี่ยมันก็จับแม่แม่ใส่เข่งไว้นะครับ จับแม่แม่ใส่เข่งไม่ให้ออกจากเข่งนะครับจับรวมอยู่ในเข่งฟังมันพูดฟังมันจากล่อมอยู่อย่างนั้นแหละไล่มันทั้งวัน ขึ้น V1 1 ชั่วโมงบอกว่าเดี๋ยวไปต่อกัน V2 ไล่ไปอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวไปต่อกันใน V3 มันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย จับ FC แม่แม่ของมันใส่เข่งนะครับนิรนามมองแล้วก็ สะท้อนใจนะครับ แม่แม่ของมันเนี่ย ทำไมถึงคิดไม่ได้ มองว่าน่าจะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างมีอายุซะหน่อยนะครับ ที่เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลไอ้ มุสานะครับ แล้วมัน นำเสนอลักษณะที่ว่า แอบอิงไงแอบอิงคำพูดคำจานี่แอบอิงแฝงคำธรรมะ มันจะใช้เล่ห์เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ มันใช้เล่ห์เหลี่ยมอย่างนี้คนก็เกิดการศรัทธามันนะครับ พวกแม่ๆทั้งหลายที่อยู่ในเข่งตอนนี้ ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะ ปีนออกมาจากเข่งตรงนั้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของพวกเขาไปนะครับ ถือว่าเป็นเวรกรรมของพวกเขาไป เรามาตบท้ายกันด้วย ข่าวดีนะครับ ข่าวดีที่ จำปาดงนะครับ เห็นไหม ลุงป้า ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องตอบโต้คนที่มากล่าวร้าย ไม่ต้องต่อปากต่อคำนะครับ แต่ ปรากฏการณ์ที่จะมีรถเครนนะครับ มายกชิ้นส่วนขององค์ปู่ ขึ้นไป ตั้งบนฐานนะครับ ทำการ ต่อชิ้นส่วนนะครับ จะเกิดขึ้น เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ แน่นอน ทุกคนเตรียมเฮกันได้ นั่งยิ้ม ให้สบายใจเห็นความคืบหน้าของการปฏิสังขรณ์องค์ปู่นะครับ จะมีการ เอารถเครนเข้ามา เพื่อยก องค์ปู่ขึ้นไปประดิษฐานนะครับ รอแค่สภาพ ตอนนี้ ด้านโครงสร้างนะครับความแข็งแรงมันได้แล้ว รอแต่สภาพภูมิอากาศแค่นั้นเองครับ รอสภาพภูมิอากาศคือถ้าดินฝนตกหนักนะครับการที่ว่า รถบรรทุกใหญ่เข้ามาแล้วก็ เป็นรถเครนที่มีน้ำหนักนะครับ ฐานที่จอดนะครับต้องคงแข็งแรงเวลายกเนี่ยมันจะได้ไม่โยกไม่คลอนนะครับเพราะว่าการ ยกไปชิ้นส่วนที่สองนะครับไปต่อกับส่วนที่หนึ่งนะครับ ต้องใช้ แบบระมัดระวังมากนะครับ ต้องใช้แบบระมัดระวังมากปฏิบัติการตรงนี้ ต้องเป็น ไปด้วยผู้ชำนาญการนะครับ ปรากฏการณ์ตรงนี้จะเกิด ไอ้พวกฝั่งโน้นมันจะอิจฉาตาร้อนนะครับ มันจะอิจฉาตาร้อน มันเคย สบประมาทนะครับเคยปรามาสไว้ว่าไหนล่ะ ไม่มีการทำอะไรต่อเอาไปตั้งไว้เดี๋ยวเหล็กก็ขึ้นสนิม เป็นเหมือนม้าน้ำมันใช้คำพูดคำจาที่ดูถูกนะครับ ไม่กี่วันครับ รอสภาพภูมิอากาศแค่นั้นเอง ถ้าฟ้าเปิดนะครับ ฝนไม่ตกนะครับปรากฏการยกเครนไปยกองค์ปู่ขึ้นไปตั้ง บนฐานนะครับ แล้วก็หลังจากยกไปตั้งเสร็จนะครับ จะมีการประกอบ เชื่อมต่อเหล็กโครงสร้างนะครับให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีการ ปั้นเกล็ดเพิ่มนะครับ มีการเสริมมีการปั้นเกล็ดเพิ่มนะครับ องค์ปู่อาจจะมีความยาว จากเดิมนะครับประมาณ1 เมตรนะครับโดยประมาณเพราะว่านิรนามมองว่าพื้นที่ที่จะเชื่อมเหล็กนะออกเหล็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30 เซนนะครับ3 4 12ก็ประมาณนี้นะครับประมาณเมตร 20หรือว่า90 เซนเนี่ยนะครับ ที่มาเชื่อมต่อกัน แต่ละส่วนนะครับมันมีพื้นที่ต้อง ออกเหล็กฝั่งโน้นออกเหล็กฝั่งนี้ แล้วก็เสริมเหล็กตะแกรงนะครับเพื่อ ใช้ ปูนผสมทรายมาปั้นเป็นเกล็ดเสริมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนิรนามใช้เวลามา รวมๆ50 นาทีนะครับ คือมีคนเขาทำมานะครับ